ครับ
เออ
หวานกินใจอยู่นะ
วันช่ำ
หวานไหม
เออ
หวาน
ภายใต้ความหวานมันยากลำบากมากเลยนะ
เออ
มันยากยังไงคุณ
เล่าสิ
คือออกกองผมออกกอง
เออ
เออ
ดรีมก็ออกกองเสร็จกันประมาณคือก็ไม่รู้ทำยังไงไม่รู้ว่าออกกองมันจะเสร็จกี่โมงไงปกติเวลาเราทำงานเราก็เทคิวไว้กองละครมาถึงสี่ทุ่มอะไรเงี้ยก็เลยไปจองร้านได้เลทสุดอะสามทุ่ม
เออ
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 เราก็ดูแล้วว่าน่าจะพอพอได้ แล้วก็
อ่า
เผื่อเวลานิดนึงจองร้านที่มันใกล้โลที่สุดเลย
เออ
แล้วก็เลยไปทันเวลาพอดีแล้วก็
แล้วรอดไหม
รอด
วาเลนไทน์หวานเนี่ย
รอด
เออ
ทันเวลาคือแบบทุกอย่างแบบฉุกละหุกมาก
เออ
ดอกไม้ก็แบบวินาทีสุดท้ายเลยได้พี่แอร์ช่วยไว้
อ่า
เออเป็นไปตามแผนไหมครับคุณ
เออขอ ผมไม่ไม่ได้มีแผนอะไร <laughs> ก็เอาเอาที่ว่าดีสุดนะตอนนั้น
แล้วนางรู้ตัวไหม
ไม่รู้
ไม่รู้
ใช่ใช่ก็แ
เออแล้วนาง
เพราะว่า
ต่แต่ก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรนะก็ชวนไปกินข้าวกันอยู่แล้วใช่ครับแล้วก็ดอกไม้นี่ก็สั่งมาทีหลังตามมา
เออ เออแล้วนาง
เออนางว่าไงบ้างคะ
ว่าไงบ้าง
ดีชอบชอบเลยชอบเลยเพราะว่า
อืม
ปกติก็ไม่ค่อยหวานกันเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเออเราก็แบบ
เออ
จริงๆแต่ละปีมันต้องมีวางอะไรให้แบบเป็นเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ทุกปียังไงไหม
ไม่ไม่ค่อยนะส่วนใหญ่วาเลนไทน์เราก็มองเป็นเรื่อง ปกติมากกว่าก็ยังคุยกันเลยว่าปกติเราจะไม่ชอบตรงวันด้วยซ้ำ
อ่า
เออ
ถ้าสมมุติว่าทำงานกันอะไรเงี้ยก็อ่ะแบ่งเวลาไปทำงานก่อนก็ได้ไม่ซีเรียสเดี๋ยวค่อยมามาก่อนมาหลังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาให้อะไรคุณคะ
ไม่ได้เลย
อ้าว
โอ้ยน้อยใจ
ทวงไหมต้องมีทวงไหมต้องมีทวงไหม
<laughs> ไม่ได้ทวงเพราะว่าไม่ได้คาดหวังอะไรอยู่แล้วส่วนใหญ่เราก็วันเกิดกันซะส่วนใหญ่อะไรเงี้ยฮะวันวาเลนไทน์วันอื่นๆก็ไม่ค่อยได้
เออ
จัดเต็มอะไรเท่าไหร่อืม
เออ
เออแต่มีบอกบอกรักแล้วเนาะ
แต่
บอกรักทุกวันอยู่แล้ว
เฮ้ย
เอ้ย
ใช่ไหม
เฮ้ยไปแอบได้ยินมาจากไหนใต้เตียงปะเนี่ย
เอา
<laughs> สนุกบอกค่ะ
<laughs> ไปอยู่ เอ้าคนมีความรักเขาก็ต้องบอกรักเป็นเรื่องปกติเออเขินแล้วเนี่ยพอพอพอ
ใช่ไหมล่ะ เออแต่มัน
หนังไหมหนังพี่นาคสี่ไหมไม่เอาเลยเหรอ
เมื่อกี้เยอะแล้วค่ะ
เมื่อกี้
เนี่ยพี่นาคสี่เนี่ยไม่เอาเลยเหรอ
แต่ความรักเราก็แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะเออ
ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆดีกว่าไม่เร่งรีบมีแต่นักข่าวอะชอบมาเร่งผม
เออ
ไม่
ไม่ไม่ได้เร่ง
ไม่เร่งเหรอ
ไม่ คืออยากไปงานแต่งงาน
ออกกำลังกายตั้งแต่วันนี้
เออ
รอไปก่อนอีกนาน
เออ เนาะ
ปีที่เท่าไหร่นะคะปีนี้วาเลนไทน์คุณ
ปีที่เอาแล้วคำถามวัดใจแล้วเอาละคลิปนี้ออกไปนี่โดนอีกแล้ว
เอายากแล้ว เออ
สามสี่สี่สามสี่ประมาณนี้เออ
เอ้ย
เออ
ก็ยังก็ยังเป๊ะเหมือนเดิมก็ยังเป๊ะเหมือนเดิม
ขับ ผู้หญิงขำแล้วโดนแน่โดนแน่คลิปนี้สี่ครับอ่ะสี่เพิ่มไปสี่ดีกว่า
เออ แต่นางก็เป็นคนที่แบบไม่ได้ไม่ได้เป็นเหมือนกับมีนใช่ปะที่แบบวันอะไรต่างๆที่แบบ
ไม่เออใช่เรารู้สึกว่า ส่วนใหญ่เราก็เอางานไว้ก่อนนะ
เออ
สมมติวันวาเลนไทน์ก็คุยกันมีงานไหมถ้ามีงานก็ไปทำงานไปรับงานก่อน
เออเออ
ยกเว้นอ่ะวันเกิดหรืออะไรแต่ว่าถ้ามันวันเกิดเราทำงานก็ทำได้อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นหลังจากนั้นค่อยมาย้อนหลังกันอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออแสดงว่าเงินสำคัญ
ความรับผิดชอบต่องานดีกว่า
<laughs>
<laughs> ดูดีขึ้นมานิดนึง
เออ
อ่าเอาวันเลนไทน์ ยังไม่ลุ้นเนาะคุณ
ไม่ลุ้นไม่ลุ้นไม่ลุ้น
เออเข่ามันไม่องไม่อ่อนแล้วหรือไง
เก็บเก็บไว้ก่อนเลยยังไม่ลุ้น
เอ สักกี่ปีดีนะ
สัก
ฮะ
อีกสัก
กว้างๆ
อย่าเลย
จะสัก
กว้าง
อย่าเลย
กี่ปี
พูดพูดไปเดี๋ยวก็จะเป็นบ่วงรัดตัวเองเปล่าๆนะ
อ๋อ
อย่าพึ่งกันเลยนะทุกคนก็รอดูไปก่อนแล้วกันขอเป็นแบบ
เออ
puppy love อ่า
โอ้ puppy love ตลอดไป
ใช่ไหม ใช่ไหมพอพี่แล้วตอน
ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก่อน
อ่า
เออ
เออ
คุณอีกเรื่องหนึ่งอัปเดตคุณคุณพ่อใช่ไหมว่าได้ป่วยใช่ไหม
คุณแม่ครับ
คุณแม่คุณแม่ขอโทษค่ะคุณแม่เป็นยังไงบ้างครับคุณ
คุณแม่ป่วย
ดีขึ้นมากๆแล้วครับผมก็ล่าสุดเพิ่งไปเที่ยวกันมาทริปเชียงใหม่
เออ อืม ตอนที่
พาแกไปเนี่ยเพิ่งกลับมาเลยบินกลับมาแล้วก็มานี่เลย
เออ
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 ก็อาการดีขึ้นแล้วเดี๋ยวไป recheck นิดหน่อยครับผมคิดว่าไม่น่ามีอะไร
เออก่อนหน้านี้ ก่อนนี้คุณหมอว่าไงบ้างครับคุณ
ก็เจอเจอเออก้อนเนื้อครับเจอเจอเนื้อร้ายที่ตับ
เออ
อืม
โชคดีผ่าตัดทันใช่ไม่ต้องให้คีโม
อืม
เออ
ตอนตอนที่เจอมันระยะขนาดไหน
ใช่ ระยะเริ่มเลยโชคดีมากคือไม่มีอะไรเลย
อ่า
ญาติป่วย
ๆอ่า
ก็เลยกังวลก็เลยไปตรวจบ้างแล้วก็เจอ
อ่า
อืม
แล้วก็
คือไม่ได้มีอาการอะไรบอกมาก่อน
ไม่มีอาการด้วยไม่มีอะไรเลย
ตอน
เป็นการ
ครับ
รู้ข่าวเป็นยังไงบ้าง
recheck สุขภาพเลย
เป็นการ recheck
ตอนรู้ข่าวเราเป็นยังไง
ตอนตอนที่หมอบอกช็อกไหม
ก็ตอนแรกก็ตกใจแต่ว่าตอนแรกตรวจอะค่าตับมันขึ้นอยู่แล้วก็เผื่อใจกันไว้บ้างแต่ว่าสุดท้ายก็พอมันเป็นจริงๆก็
อืม
ถือว่าโชคดีแล้วกันที่เจอเร็วเจอระยะแบบระยะเริ่มที่ยังไม่ต้อง ส่องกล้องได้ไม่ต้องให้คีโมอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่เดี๋ยวเดือนหน้าไป
อืม
recheck อีกทีว่าเป็นยังไง
เออตอนที่ตรวจ
กับคำว่าเนื้อร้ายรู้สึกไงคำนี้
ฮะ
กับคำว่าเนื้อร้ายพอรู้
เป็นเนื้อร้ายใช่ไหม
มันมันหดหู่ใจไหม
พอได้ยิน
เนาะแต่จริงๆมันก็คืออ่ะพูดง่ายๆมันก็คือมะเร็งอะแต่ว่าหมอก็พูดให้เรารู้สึกดีขึ้นมานิดหนึ่งเนื้อร้ายอะไรเงี้ย
เออ เออเออ เออ เออแล้วแล้วบ้านเราบ้านเรายังไง
ก็ ก็
support ให้กำลังใจ
คุณแม่ก็คงไม่ค่อยสบายใจแหละแต่พวกเราก็ต้องพยายามแบบ
อืมอืม
cheer up เขาอะเนาะ
เออ
ในฐานะแบบลูกหรือว่าคุณพ่ออะไรเงี้ยก็ ก็พยายาม cheer up พยายาม ไม่ให้แกเครียดอะไรเงี้ยฮะแล้วก็เนี่ยชวนคุยกันว่าเออเดี๋ยวรีบผ่าตัดให้มันหายแล้วเดี๋ยวพาไปเที่ยวกันแล้วตัวแกเองอะกลายเป็นว่าพอหายกลับมาดีขึ้น
เออ
อยากไปเที่ยวอยากไปใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่มันก็จอยกลับมาจอย
เนี่ยปกติชีวิตนี้แกไม่เคยยอมไปไหนไกลๆเลยนะเนี่ย
เออ
เออรู้สึกตัวเองหายแล้วรู้สึกว่าตัวเองควรต้องออกไปใช้ชีวิตแล้วไป
แสดงว่าณตอนนี้ใจใจจิตใจแม่ก็จอยเต็มที่
ดี
ดีขึ้นมากครับแต่ตอนนี้ช่วงนี้เป็นโรคกระเพาะเพิ่มมา
เออ โอ้ยเราต้องสั่งคุณแม่ให้กินข้าวตรงเวลาไหมครับคุณ
แม่
เออ
ใช่ใช่ช่วงนี้ก็ต้องแบบรักษาโรคกระเพาะต่อ
เออ
อืม
ก็ดูแลกันไป
กลายเป็นว่าช่วงนี้อยู่ต้องอยู่ติดหมอนิดนึง
ดูแลกันไป ก็อืมช่วงนี้ก็ recheck กับหมออยู่เรื่อยๆหมอก็นัดสามเดือนหกเดือนอะไรเงี้ยครับ
เออตอนที่ทราบผลนะมีนก็ทำทุกวิถีทางเลยใช่ป่ะในการที่จะแบบหาทางช่วยเหลือ
โอ้ตอนนั้นก็ปรึกษาหลายคนปรึกษาคุณแม่ต้าด้วยปรึกษาหลายๆคนว่าแบบเออไปที่ไหนดีไปยังไงต้องทำยังไงอะไรเงี้ยกว่าจะแบบรู้วิธีการก็ลองถามหลายทางเหมือนกันก็โชคดีที่แบบ
เออ
ได้วิธีที่ดีแล้วก็ได้คุณหมอที่น่ารักเวลาแบบโชคดีพอดีได้เวลาแบบรวดเร็วอะไรเงี้ยภายในแบบ
อย่างอย่างเราตัวมีนเองต้องเข้มแข็งยังไงบ้างแบบเออเราอาจจะใจเสียอะไรแต่เราต้องทำให้คุณแม่เห็นว่าเออเราแบบ
สองเดือนอะไรเงี้ย
โอเค
คือเรารู้สึกว่าถ้าเราเสียใจอ่ะคนที่เขาอยู่กับเราอ่ะเขาได้รับความเสียใจไปด้วยไงถ้าเราแบบหดหู่หรือท้ออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามองในแง่ดีอย่างเดียวว่าโชคดีที่เจอในระยะนี้เพราะคนปกติกว่าจะแสดงอาการอ่ะมันก็ไปในระยะที่แบบยากจะรักษาแล้วโชคดีมากที่เจอระยะนี้ก็รีบรักษารีบหาย
ใช่
คืออย่างแม่ไม่ได้กลัวว่าจะเป็นมะเร็งแต่กลัวต้องแบบให้คีโมกลัวต้องแบบ
อืม
ผ่าตัดหรือว่าทำอะไรที่มันยืดเยื้ออะไรเงี้ยก็โชคดีที่ไม่ยืดเยื้อ
โอเคนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นั่นแหละครับ
โอเค
คุณแม่หายไวๆ
ขอบคุณครับ ไปดูหนังดูหนังเถอะ